ดอกนี้มีครับผมมาดู125 บาทนะฮะ ยังพอได้ทุนคืนอยู่นะ <laughs> มาเบ็ด200สักตาไป คูณ5ก็ยังดีรอบนี้ ขอให้เข้าขอให้โดน โอ้โห 250ครับผม ไปอีกดอกครับผมคูณ50ได้หรือเปล่า เข้าช่องคูณ50นี่สวย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผม เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนักเตะแข้งทองนั่นเองนะครับผมก็ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะท่านผู้ชมนะก็ไปลุยกันเลยนะครับผม ทุน 1,000 บาทนะจะเริ่มเตะที่เบ็ด100แล้วกัน จัดไปพี่ชายในเจล มา ลูกนี้ยังไงท่านผู้ชม มับก็ให้ ปั๊บ นี่แน่ อุ้ยดอกนี้จ่ายไปเท่าไหร่125โห สวย ฝั่งเดิมครับผมมาดู เอาที่คูณ2ได้หรือเปล่า ปั่นโค้งๆแต่ประตูเหนียวเกิน อุ้ยคูณ12เกือบได้คนดูโอ้โหออกเฉย ยังไงลูกนี้โอ้โหอีกแล้วท่านผู้ชมออกอีกแล้วคูณ12ออกยากจัด ขอคูณ15ได้ป่ะคูณ8ก็ยังดี เอ้ยดอกนี้มีครับผมมาดู125 บาทนะฮะยังพอได้ทุนคืนอยู่นะ <laughs> มาเบ็ด200สักตาไป คูณ5ก็ยังดีรอบนี้ ขอให้เข้าขอให้โดน โอ้โห250ครับผม ไปอีกดอกครับผมคูณ50เลย ได้หรือเปล่า เข้าช่องคูณ50มีสวย ประตูเซฟครับผม เหลือ500อุ้ยได้ไหม ลูกนี้ ออกครับผม เบ็ด20พอแล้วกันเหลืออยู่300 บาท <laughs> โอ้โหดอกนี้เซฟได้นะครับผมอีกแล้วประตูโคตรจะเหนียว มันจะเหนียวไปในก่อน เอ๊บ คิดว่าจะเข้าช่อง50คนดู เสือเข้า 1.5 เย็ดเคปั่นโคเทเลยดอกนี้แต่ติดเซฟประตูนะฮะประตูเซฟนะ มับ เซฟได้อีกแล้วโคตรจะเหนียว เบน50สักดอกไป ปั่นโค้งๆมา ได้ขึ้นมา75 บาท ก็ยังดีนะครับผม เฮ้บ ได้คูณ2มาดิ100ครับผม โอ้ย ยิงให้ติดเสา 7K มารอบนี้ ปั่นโค้งๆแต่ติดเซฟท่านผู้ชม แหม เกินไป ลูกนี้ไงโอ้ยคูณ15แต่ ออกนะคนดู มา ลูกนี้เข้าอยู่คนดูแต่ได้น้อยนะ ชึบ ลูกนี้มาแน่ อุ้ยคูณ12โอ้โหคนดู ออกเฉย นี่ปั่นโค้งๆโคตรสวยได้มาอีก62 บาทนะฮะ เบ็ด100ไป ลูกนี้ ขอให้ได้ขอให้โดน โอ้โหถ้าคูณ15มานี่ ยังไงก็ได้กำไรนะ ปึ๊บ ดอกสุดท้ายเนี่ยฮะท่านผู้ชมเนี่ยครับผม เฮ้ยได้คูณ3อยู่คนดูมา150ว่ะ แจ๋ว วันนี้ผมน่าจะโดนแดกอีกดูทรงแล้วนะฮะ <laughs> มาสุดท้ายและท้ายสุดครับผม100สุดท้ายนะ โอ้โหชนะจัดนะครับผมดูก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็หมดตูดอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม นักเตะแข้งทองนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้มือใหม่แล้วกันสำหรับเกมนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ไม่มีตังค์แล้วนะฮะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะคนดูสวัสดีครับ